โอ้เขาสองตัวเลยครับพี่น้อง ไม่ เขาสองตัวเลยครับบั้งนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องจากคลิปที่ผ่านมานะครับผมได้พาพี่น้องไปใส่บั้งลันขนาดท่อนิ้วครึ่งมาแล้วนะครับซึ่งผลปรากฏว่าปลาไหลที่เขาส่วนมากก็จะเป็นตัวใส่น้อยๆถึงใส่กลางๆนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจกันครับว่าเป็นตามขนาดของบั้งลันบ่นะครับ คลิปนี้ผมเลยสิพาพี่น้องมาทดสอบอีกครั้งนะครับโดยผมสิเปลี่ยนหมายนะครับเป็นหมายใหม่นะครับเพื่อมีปลาไหลตัวใหญ่กว่าเก่านะครับ บั้งลันที่ใส่ก็สิเป็นบั้งลันท่อขนาดนิ้วครึ่งชุดเก่านะครับสิบบั้งนะครับ แล้วก็เพื่อความแน่ใจนะครับผมได้เอาบั้งลันขนาดสองนิ้วนะครับเป็นขนาดมาตรฐานที่เขาใส่กันนะครับเอามานำครับ สมมุติว่าบั้งลันท่อขนาดนิ้วครึ่งนั่นเขาเฉพาะตัวน้อยนะครับแต่ว่าบั้งลันขนาดสองนิ้วมีตัวใหญ่เขานะครับ แสดงว่าบั้งลันท่อขนาดนิ้วครึ่งนั่น สิเขาได้เฉพาะปลาไหลตัวน้อยนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใส่นะครับก็เป็นเหยื่อแบบเก่านะครับหอยเชอรี่นะครับสับแล้วก็ ผสมกับไส้เดือนดินนะครับ กับดินจอมปลวกนะครับเอาส่วนผสมทั้งเบิดออกมาสับแล้วก็ตำผสมใส่กันนะครับแล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะครับ ผมจะใส่ตามพงหญ้าตามริมขอบคลองนี่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวเช้านี้เข้ามายามบั้งลันที่ใส่ไปหมู่บ้านนำกันครับ ลุ้นพร้อมกันครับว่าสิหมานปานใดนะครับ นี่เป็นบั้งนิ้วครึ่งครับ นี่บ่มีโตครับ โอ้ ครับบั้งนี้มีครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ครับบั้งนี้ติดตัวหนึ่งครับ แต่เป็นไส้ นะเป็นไส้หน่อยคือเก่าครับเออ สำหรับบั้งลันนิ้วครึ่งนะครับ น้อยหนักครับพี่น้องคืออยู่ โอ้ ติดอยู่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้บั้งนี่หนักครับ ไม่แน่ใจว่าตีจักตัว โอ้แต่ใส่ใหญ่อยู่ครับบั้งนิ้วครึ่งครับ นะครับบั้งนี่ เดี๋ยวเทให้เบิ่งนะครับ ครับพี่น้องก็ทั้งเบิดเข้าสองบั้งนะครับสิเป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งทั้งสองบั้งนะครับ ส่วนท่อขนาดสองนิ้วนั้นบ่เข้านะครับอาจจะเป็นเพราะจุดที่ใส่มันบ่มีโตนะครับหรือว่าอาจสิบ่หมานนะครับมื้อนี้ สำหรับท่อสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งโตกันครับว่า ใส่สิเป็นจั่งใดนะครับสำหรับบั้งลันขนาดนิ้วครึ่งที่เข้านะครับ เดี๋ยวเบิ่งบั้งแรกเลยครับ โอ้โต เป็นไส้ ไส้น้อยครับไส้ น้อยที่เคยได้นะครับ เดี๋ยวครับ นี่นะครับ เป็นไส้กลางๆน้อยๆครับไส้งามๆครับกำลังพร้อมงามไส้ที่เคยได้รอบที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบั้งที่สองครับ บั้งนี้รู้สึกหนักๆครับ ว่าตัวใหญ่อยู่ครับบั้งนี้ เดี๋ยวขอเทใส่ ตะไคร่นะครับ พอดีถังมันตื้นหมดครับเดี๋ยวปลาไหลสิเต้นออกครับ โอ้ โอ้เข่าสองตัวเลยครับพี่น้อง ไม่ เข่าสองตัวเลยครับบั้งนี้ครับ ขานิ้วครึ่งนะครับ โอ้ใส่ประมาณนี้หน่อยนะครับนี่ เดี๋ยวมาลองเทใส่ถังมังกรนะครับว่ามัน อย่ามันเต้นออกนะครับที่แรก เข่าสองตัวเลยครับ แหมใส่ประมาณน้อยๆนะครับนี่ บั้งนี้เข่าสองครับ โอ้แต่ตัวนี้ก็ยังสิทรงสลบสลบแน่แหละครับต้องใส่แย่กันไร แต่ว่าใหญ่นะครับใส่นี่ ถือว่าเป็นไส้ ปลาไหลไส้ใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้ก็ไส้ใหญ่กลางๆครับ เขาสองตัวครับบั้งนี้ ครับพี่น้องสรุปว่ามื้อนี้ได้มาทั้งหมดสามตัวนะครับตัวหนึ่งจะเป็นไส้ น้อยๆครับไส้งามๆครับ อีกสองตัวนั่นผมถือว่าเป็นไส้ใหญ่อยู่นะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าบั้งลันขนาดนิ้วครึ่งนั่นตัวใหญ่กับเขาได้ด้วยครับจากคลิปที่ผ่านมานั่น มันเขาจะตัวน้อยๆนะครับผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่าตัวใหญ่จะเขาได้บ่ ที่สำคัญนะครับมื้อนี้ตัวใหญ่นั่นดันเขาสองตัวนะครับในบั้งเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าบั้งลันขนาดนิ้วครึ่งนั่นถ้าตัวใหญ่เขาก็สิเขาได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ สำหรับผมแล้วบั้งลันขนาดนิ้วครึ่งนั่นผมว่ากระทัดรัดดีนะครับ บ่ใหญ่คือจังขนาดสองนิ้วนะครับ ขนาดสองนิ้วนี่เก้าบั้งอันนี้สิบบั้งนะครับคือต่างกัน เป็นเครื่องต่อเครื่องนะครับเวลาเขามัดยกไปนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีและก็สะดวกดีครับ พี่น้องก็ลองนำไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ครับสุดท้ายนะครับหากพี่น้องสนใจอยากได้งาไม้ไผ่นะครับขนาดนิ้วครึ่งสองนิ้วสองนิ้วครึ่งหรือขนาดสามนิ้วนะครับก็ติดต่อ inbox มาที่เพจได้นะครับหรือผู้ใดเบิ่งผ่าน YouTube ก็ผมสิให้ลิงก์ทางด้านล่างนะครับ ลิงก์ของเพจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเนี่ยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมฤทธิ์ฮันเตอร์สวัสดีครับ